สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Preeya Sapyuth ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ ขอนำเสนอผลงานครูดีด้านการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ คุณลักษณะด้านมนุษยสัมพันธ์ ดิฉันมีบุคลิกภาพที่ดี รวมถึงสุภาพอ่อนน้อม ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความรับผิดชอบ สามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานด้วยความสุภาพ ร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ช่วยเหลือเพื่อนครูอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้ฟังที่ดี ให้คำแนะนำด้วยความหวังดี กิจกรรมที่แสดงถึงมนุษยสัมพันธ์ที่ดี กิจกรรมที่เข้าร่วมและแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ของทางโรงเรียนกับคณะครู เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพครูภายในโรงเรียน ร่วมจัดกิจกรรมสันทนาการและเข้าร่วมงานบุญต่างๆ ช่วยเหลืองานการเงิน งานนโยบายและแผน และงานโรงเรียนในเครือพระราชูปถัมภ์ ผลงานด้านวิชาการที่สะท้อนความร่วมมือ ผลงานการสอน กิจกรรมวิชาการร่วมกับเพื่อนครู ดิฉันร่วมออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการร่วมกับครูในกลุ่มสาระอื่นๆ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใน พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอกับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คำชื่นชมของเพื่อนร่วมงาน ในหัวข้อ ด้านการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธานิยม เป็นเพื่อนร่วมงานกับครูปรียาค่ะ ครูปรียาเป็นบุคคลที่ไว้วางใจได้ค่ะ ช่วยเหลือดูแลทุกอย่าง อันไหนที่เราไม่สบายใจ ครูปรียาพร้อมจะอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ
รางวัลและความภาคภูมิใจการเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ดิฉันได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ โอเบคอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก สอง ได้รับรางวัลสุดยอดครูระดับมัธยมศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาขาวิชานาฏศิลป์ ดิฉันนางสาว Preeya Sapyuth ขอจบการนำเสนอผลงาน ครูดี ด้านการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ขอขอบคุณค่ะ